ตัวบ้าก็บอกไปทำอย่างนี้มันได้
ครับสวัสดีครับผม ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ วันนี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ คือหลานสาวก็ได้ ทำงานมั่นนะครับผม ก็มาสู่ขอ ทางหลานสาวนะครับ ก็คือเจ้าบ่าวก็บ้านเดียวกันครับ พอดี ก็ได้ฤกษ์ยามยามดีนะครับผม ก็มาจัดงานมั่นนะครับ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของพ่อแม่นะครับผม ก็ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ก็ได้มาทำการ ก็สู่ขอหลานสาวนะครับ ก็ พูดคุยกันเรื่อง สัพเพเหระอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยเรื่อง สินสอดอยู่นะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้อบตหมู่บ้านนะครับเนี่ย <laughs> สมัยหน้าเอาวะ สมัยหน้าเอาไว้ลงปะ
เศร้าแล้วเฮาเศร้าแล้วเอาติละมึงเอาติ
อ๋อข้าไปจอน้ำข้าไปจอน้ำ
แต่ไฟพันเราอยู่เนี่ยเรามึงสละ
<laughs> เออ
เสียไว้ของจริงแม่น
ตอนนี้ก็คือภาพบรรยากาศนะครับผม
คันคนไทยภาพคนนับครบแล้วให้มันสวมแหวนให้
ก็คือตอนนี้ก็กำลัง อันนี้นะครับสินสอดนะครับผม นี่ก็ คือพ่อผู้ใหญ่
มื้อนี้นะครับว่า
ไม่ ไม่ตาย
ทางท่านนินนะครับสมพงษ์ นี่ล่ะผู้เป็นทั้งเจ้าบ่าว เป็นเจ้าบ่าวเนาะครับใต้เพิ่นเป็นที่ท่านนี้ก็คืออุไรวัน ที่ละครับ นี่คือเจ้าสาว จุดประสงค์มื้อนี้นะครับก็คือสิมาหมั่นหมายไว้ ทั้งสองคนดูใจกันมาพอสมควรอะไรตอนนั้นเพราะท่านได้ว่านะครับ
ว่าสิ ขอวันอาทิตย์นี่ยังก็มันวันอาทิตย์
จะเผาเว้าครับ กันเว้าว่าฟังกันบ่ได้เอาเชื่อดอกให้ผมเว้าก่อนจังนั้นก็ได้เว้าดอก ครับเพราะฉะนั้นแล้วกับพี่น้องเป็นสักขีพยานนำกันเด้อครับ ก่อนที่ที่ ปกติแล้วนะครับว่า ผิดนัด หรือว่าไปมีคนอื่นอันนี้คือเว้านะครับ คือผู้เฒ่าผู้เว้าไว้แบบนี้ ก็คือเงินส่วนนี้
ที่เพิ่นแล้ว
สิได้ชี้เพิ่นเด้
อ่า
บาทบาทนะ
สามหมื่นเป็นสามหมื่นสิเป็นหกหมื่น
ท้องกะ
แต่ว่ากันทั้งผู้บ่าว
ทองสี่บาทก็เป็นแปดบาท
เกิดเป็นเกิดไปมีเจ้าผู้สาวผู้หยังไม่นี่คือเงินตอนนี้เจ้าสาวไปเลย
รีบไปเลย
ครับคือประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็พี่น้องของเขาก็เป็นสักขีพยานร่วมกันแต่ว่าที่เว้าก็เว้าคือรับรองว่าเพิ่นบ่แยกทางดอกมีแต่เพิ่นจะฮักฮักกันเหนียวแน่น
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะสาธุโมทนากันละ
นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องบ้านของเขารับทราบร่วมกัน
ก็คือแจกอะไรก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ
ในส่วนที่ว่า
เป็นสักขีพยานนะครับผม
พยานร่วมกันนะครับ ใน เอา ได้เห็นงามๆ
เออก็พอนี้ละหันเออหันไปก็พอได้เห็น จับหันลวดไปเจ้า เออใช่ลูก
นี่นะครับ
ครับก็ค่าสินสอดนะครับก็คือ
การมันนะครับก็คือ มีสอย
สามแสนกับ
มีสอยมีแหวนที่นี่ก็ต้องให้ทางเจ้าบ่าวนะครับสวมแหวนอันนี้ให้เจ้าสาวนะครับคือการสวมแหวนเนี่ยตามหลักเราเพิ่นว่าให้สวมนิ้วนางก่อนนี่ไง
ทอง หนักห้าบาทครับผม ก็ ตอนนี้ก็คือมั่นหมายกันไว้ก่อนนะครับผม
คือว่า คือว่าขัน บอกให้พูดว่าไงว่าขันผู้ใดเห็นเพิ่นก็เพิ่นสิฮู้ว่ามันไว้แล้วนะ ปกติที่เป็นจังซั่นนะครับธรรมเนียมของไทยเฮา
ก็สินสอดสามแสนกับทองหนัก
อ้าวสวม
เอาไป
ห้าบาทนะครับผม
กล้อง
แล้วก็
ก็ลูกหลานก็ได้
เอาสอยไป สวมพร้อมกันล่ะ
จะมือนี่หูจักนิ้วนั่งนิ้วก้อยนิ้วสี่
ใส่อย่างทุกอย่างเลยครับ
เอาแหวนมันไว้ไปสิน้องเขา
เฮ้ย คักเถอะเนาะ
เห็นแล้ว
แล้วก่อนแล้วก่อน ซอยซอยไปท่านได้ใส่เบิดของซอยเบิดแล้วก่อน เจ้าบ้าวตกใจอยู่บ้านนี่ยิ้ม
ก็เป็นประเพณีบ้านเรานะครับภาคอีสานบ้านเรานะผมก็ที่ไหนๆก็น่าจะเหมือนกันนะครับ มีพิธีหมั้นพิธีแต่งนะครับ ก็แขกเหรื่อก็
ผู้สวยวางกัน
มา เป็นสักขีพยานนะผม
เรามาบ้านหลังมือเนี่ย บ่ได้มา
ก็ วัน ฤกษ์งามยามดีตอนแต่งก็น่าจะหาวันที่เหมาะสมแล้วก็ นิมิตหมายอันดีอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือ
มันงาได้อยู่
ทำพิธีหมั้นหมายกันไว้ก่อนนะผม ก็วันแต่งก็น่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะได้ เตรียมงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับผมว่า ลูกหลานก็ได้มาเป็น
สาธุ
ฝั่งเป็นฝานะครับ
ไป
ก็เพื่อนบ้านเรานี่แหละครับ เพราะว่า บ้านเดียวกันนะผม
ไปไปหาพระเขาให้เพิ่นกิน
นี่คือแผนก แม่ครัวนะผม ที่ไหนไปไม่ได้ก็คือแม่ครัวขาดไม่ได้ครับ <laughs> อาหารอร่อยครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ
เอาไปทางไหน
นี่มือหนึ่งครับแม่ครัวมือหนึ่งนะครับเนี่ย
มาตายไก่หลายแม่ล่ะ
เนี่ย เอา <laughs> อันนี้คือคือ งานที่ไหนก็คือขาดไม่ได้ครับ ทีมงานแม่ครัวของเรานะผม เออ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
ซอยเต็มที่ไหม
เออ อันนี้ฝากฝาก YouTube ด้วยเด้อเนี่ยมีมี YouTube ด้วยไง
โอ้คนน่ะเพิ่นมี YouTube
YouTube เด้อ YouTube ผมนะ
แม่ครัวรุ่นนี้กินเบิดมือกับบ่เบิดแม่ขวด
<laughs>
บ่เป็นตาเปียง
เอออ่าอ่าโอเค
บ่ได้ใส่น้ำแข็ง
ครับ ช่วยด้วยใจนะครับแม่ครัวชุดนี้นะผมงานหมู่บ้านงาน ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเตรียมอาหารนะครับผม ก็อันนี้คือฝ่ายแม่ครัวนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังอันนี้นะครับออกมารับประทานอาหารนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ เสร็จพิธีมั่นหมายแล้วก็เลี้ยงอาหารนะครับ ก็รับประทานข้าวเช้ากันนะครับผม นี่คือนี่คือพ่อเจ้าสาวนะครับ เป็นปู่ผมเองนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับปู่ด้วยนะครับ จะได้มีลูกมีหลานเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้คือพี่ชายครับ ปู่พี่ปู่น้องนะครับผม ก็สู้กันมาขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ คุณปู่นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังผูกข้อต่อแขนกันอยู่นะครับ
มาถ่ายรูปน้ำเขาเด้อ
ก็นี่คืออาหารบ้านเรานะครับ ก็เลี้ยงกันอุดมสมบูรณ์นะครับผม
โอ้ยจิ้มมันกันน่ะ
ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผมก็ขออวยชัยให้ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม